สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับ เรื่องกระดูกและข้อต่อ จัดทำโดยคุณครูสันติชัยศรสุขเจริญ โรงเรียนวัดประชารังสรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี กระดูกและข้อต่อ โครงสร้างของร่างกายประกอบด้วยกระดูกที่แข็งมาต่อกัน ด้วยข้อต่อมีประโยชน์ในการช่วยพยุงให้ร่างกายคงรูปและเคลื่อนไหวได้ แล้วยังช่วยปกป้องนะครับ ป้องกันอวัยวะภายในได้อีกด้วยนะครับ นี่คือโครงสร้างของกระดูกนะครับ มีกระดูกกะโหลกศีรษะ กระดูก ไหปลาร้า กระดูกซี่โครง กระดูกเชิงกราน กระดูกต้นขา กระดูกต้นแขนนะครับนี่คือโครงสร้างของกระดูก ต่อไปคือโครงสร้างของ ข้อต่อ นะครับ ข้อต่อที่คุณครู วงไว้นี่คือข้อต่อระหว่าง ศีรษะกับกระดูกสันหลังนะครับ จะเป็นข้อต่อเวลานักเรียนพับคอนะครับ พับคอได้ก็คือกระดูกข้อต่อระหว่างศีรษะกับ กระดูกสันหลังนะครับ นะ ส่วน ตรงข้อศอก ก็เป็นข้อต่อแบบบานพับนะครับ นักเรียนจะพับแขนได้ แต่จะหมุนแขนไม่ได้นะครับ บานพับ ส่วนที่คุณครูวงไว้นี่ก็คือกระดูกข้อต่อที่ข้อมือนะครับ เวลานักเรียนจะหยิบจับนะ หรือว่าเคลื่อนไหวนะครับ นะ มันจะมีข้อต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีกระดูกนะครับ ข้อต่อหลายชิ้นมากนะครับ ต่อเรียงกันนะครับ นะ ต่อไปข้อต่อตรง ต้นแขนนะครับ จะต่อกับกระดูกไหปลาร้านะครับ จะเป็นบล็อกนะครับสำหรับต้นแขนนะครับ ต้นแขนเนี่ยจะมี หัวตรงนี้นะครับ จะเป็นลูกกลมๆ เป็นลูกบอลนะครับ เป็นลูกบอล ตรงนี้ก็คือบล็อกนะครับ แขนเนี่ย จะอยู่ในบล็อกนี้นะครับ เพื่อเป็นการขยับเขยื้อนได้มากนะครับ เราสังเกตได้ว่ามันจะหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ก็คือขยับเขยื้อนยกขึ้นยกลงหมุนไปหมุนมาเนี่ยครับ คือข้อศอกที่อ่าข้อต่อที่มีการขยับเขยื้อนได้มากที่สุดในร่างกายนะครับ ต่อไปข้อข้อต่อระหว่างข้อนิ้วนะครับ ทั้งสองข้างเนี่ยเห็นไหมครับนะเวลานักเรียนจะหยิบจับอะไรนะครับ ข้อต่อข้อนิ้วตรงนี้นะครับ ตรงข้อนิ้วเนี่ยนะก็จะขยับได้พับได้นะครับ เป็นบานพับนะตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูโครงสร้างของกระดูกและข้อต่อนะครับ นะในการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ มีหน้าที่ความสำคัญ การป้องกันนะครับ นะเกี่ยวกับกระดูกนะเดี๋ยวนักเรียนไปชม การ์ตูนแอนิเมชันที่คุณครูออฟนะครับจัดมาให้นักเรียนได้ชมกันนะครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ระบบกระดูก นักเรียนครับ ร่างกายของทุกคนมีโครงกระดูก เป็นตัวกำหนดรูปร่าง โครงกระดูกถูกยึดด้วยกล้ามเนื้อ เอ็น และเนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูก กระดูกเป็นตัวกำหนดโครงร่างของร่างกาย ช่วยประคับประคองร่างกาย และช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ โครงกระดูกประกอบด้วย กระโหลก ขากรรไกร ไหปลาร้า สะบัก ซี่โครง กระดูกต้นแขน กระดูกสะโพก โคนขา หัวเข่า หน้าแข้ง และน่องนะครับ
ความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ ความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อมีดังนี้ หนึ่ง ยึดโครงร่างและควบคุมการเคลื่อนไหว โดยมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมกระดูก สอง เป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียมสำหรับให้เลือด กล้ามเนื้อ และไตให้แข็งแรง และช่วยให้ประสาทส่วนกลางทำงานปกติ สาม กระดูกสันหลังเป็นแกนของร่างกายและช่วยในการทรงตัว สี่ กระดูกซี่โครงปกป้องหัวใจ ปอด จากแรงกระแทก การปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกระดูกและข้อต่อทำงานได้ตามปกติ นักเรียนครับ การดูแลรักษากระดูกและข้อต่อมีดังนี้ หนึ่ง ไม่ถือของที่หนักเกินไป ด้วยแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานาน สอง ยกของให้ถูกวิธี และไม่ควรก้มยกของ เพราะจะทำให้เกิดอันตราย สาม รับประทานอาหารบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ประเภทแคลเซียมและฟอสฟอรัส สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ห้า ระมัดระวังการปีนป่าย หรือขึ้นไปเล่นบนที่สูง หก ไม่เอี้ยวตัว หรือบิดงอตัวโดยแรง
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนะครับ เราดูโครงสร้างของกระดูกและข้อต่อกันมาแล้วนะครับ หน้าที่ความสำคัญนะครับ แล้วก็ การป้องกันตอนนี้เรามาดูในเนื้อหาเราบ้างนะครับนะว่าโครงสร้างกระดูกและข้อต่อมีอะไรบ้างนะครับ โครงกระดูกนะครับเป็นโครงสร้างส่วนที่แข็งแรงมากอยู่ภายในลำตัวของเรานะครับในทารกเราเนี่ยจะมีกระดูกประมาณสามร้อยชิ้นนะครับเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะครับกระดูกเนี่ยจะเชื่อมต่อกันจนเหลือสองร้อยหกชิ้นซึ่งมีความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบานะครับกระดูกที่มีส่วนประกอบของน้ำแคลเซียมและแคลเซียมฟอสเฟตนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้นะครับคือหนึ่งกระดูกส่วนที่เป็นแกนหรือส่วนของลำตัวนะครับมีอยู่แปดสิบชิ้นได้แก่กะโหลกศีรษะกระดูกสันหลังกระดูกอกและกระดูกซี่โครงนะครับ สองนะครับโครงกระดูกส่วนที่เป็นระยางหรือส่วนที่ยื่นออกจากลำตัวนะครับมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นได้แก่กระดูกหัวไหล่นะครับแขนมือ กระดูกเชิงกรานขา กระดูกเท้านะครับกระดูกข้อเท้านะครับ นี่คือ แกนนะครับกระดูกที่เป็นแกนนะครับเป็นแกนก็มีกระโหลกศีรษะกระดูกสันหลังกระดูกซี่โครงนะครับส่วนที่เป็นระยางหรือส่วนที่ยื่นออกมาก็คือแขนขากระดูกเชิงกรานนี่เองนะครับ อ่ะข้อต่อ นะครับข้อต่อเป็นจุดที่กระดูกสองชิ้นเนี่ยมาเชื่อมต่อกันในร่างกายมีประโยชน์ในการช่วยทำให้ร่างกายนั้นเคลื่อนไหวได้ ข้อต่อแบ่งออกเป็นสามชนิดดังนี้นะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับคือเคลื่อนไหวไม่ได้เลยเช่น ข้อต่อในเบ้าฟัน และรอยต่อกระดูกกะโหลกศีรษะเป็นต้นนะครับ สอง นะครับ ชนิดที่เคลื่อนไหวได้บ้าง ข้อต่อชนิดนี้จะเชื่อมติด กับอ่ากับเอ็นนะครับยึดกระดูกซึ่งมีความเหนียวและมีลักษณะเป็นเกลียว ข้อต่อชนิดนี้นะครับจะเคลื่อนไหวได้เล็กน้อยเช่นข้อต่อในกระดูกสันหลังนะครับ ข้อต่อในกระดูกสันหลังเวลาเราก้มหรือเราจะเคลื่อนไหวได้นิดเดียวเราจะได้ไม่เยอะนะครับ มาดู ชนิดที่สามบ้างนะครับ ชนิดที่เคลื่อนไหวได้มาก เป็นข้อต่อที่ประกอบด้วยกระดูกสองชิ้นขึ้นไป บริเวณตัวตอนปลายของกระดูก และท่อนนะครับตอนอาจะมีกระดูกอ่อนที่มีลักษณะเหนียวเคลือบอยู่ ทำให้มีการยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหว ข้อต่อชนิดนี้พบบริเวณข้อต่อไหล่ข้อต่อบริเวณโคนขากับกระดูกเชิงกรานนะครับ เนี่ยกระดูกเชิงกรานนะครับ เนี่ยข้อต่อไหล่เห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะมีตัวเคลือบอยู่ถ้าตัวเคลือบไม่มีมันก็จะเสียดสีกันจนกระดูกมันสึกนะ นะครับ มาดูหน้าที่ความสำคัญของกระดูกและข้อต่อนะครับหนึ่ง เป็นแกนยึดให้เราสามารถเนี่ยทำให้ร่างกายยืนขึ้นหรือเคลื่อนไหวได้ สอง ป้องกันอวัยวะสำคัญบางอย่างที่บอบบางนะ และถูกกระทบกระเทือนหรือถูกทำลายได้ง่ายเช่นสมองปอดหัวใจเป็นต้น สาม เป็นแหล่งเก็บสะสมธาตุแคลเซียม และผลิตเม็ดโลหิตจากโพรงภายในกระดูกนะครับ สี่ เป็นที่ยึดเกาะกล้ามเนื้อผังผืดเอ็นเพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวได้ นะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบโครงกระดูก หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ สอง กินอาหารที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกเช่นอาหารที่มีแคลเซียมสูงได้แก่นมปลาตัวเล็กๆผักใบเขียวนะครับนักเรียนต้องกินนมเยอะๆนะเพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะครับ สาม ไม่เล่นกันรุนแรงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกได้รับความกระทบกระเทือนนะครับ มาดูใบงานนะครับ มาดูใบงาน ใบงานสุขศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนทำ เขียนแผนผังความคิดนะครับหน้าที่ของกระดูกและข้อต่อพร้อมระบายสีให้สวยงามคุณครูให้สิบคะแนนนะครับนะ สุดท้ายนะครับ คุณครูขอจบการนำเสนอวิชาสุขศึกษาระดับชั้นป สี่ นะครับเรื่องกระดูกและข้อต่อนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ